อุ้ยน้องบิง วันนี้น้องบิงเป็นตำรวจครับ แล้วจะมาดูว่าใครจะได้เข้าบ้านบิงไบมั่ง มีคนที่จะมาเข้าบ้านมาเที่ยวหาบิงไบกันเยอะเลย
เพราะว่าวันนี้เป็นปาร์ตี้
เป็นปาร์ตี้ เอฟ ซีบิงไบ
แบบวันเกิด
ใช่วันเกิดน้องบิง แต่ว่าเป็นตำรวจอะต้องดูให้ดี จะมีคนปลอมตัวเข้ามาในบ้านน้องบิง
เพราะเพราะว่าช่วงนี้ระบาด
มีโรคระบาด
ต้องตรวจดูก่อน
อ๋อ
บัตรประชาชนหมดอายุยัง
ตรวจดูบัตรประชาชน ดูบัตรประชาชนหมดอายุยัง
ชื่ออะไร
แล้วก็ดูอะไรอีกครับ
ชื่อ ชื่ออะไร
ชื่อชื่อเจน
ชื่อเจน
มีไหมมีคนชื่อเจนไหมตัวเจอ้าวมี
เจน โอเค
คนนี้คนที่หนึ่งครับ น้องบิงจะให้เข้าบ้านไหม เจนเบคอนอยู่อ๋อ
สี
เราต้องดูที่อยู่ด้วย นี่ไง
ศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์สี่ เจนเบคอน
ศูนย์สองศูนย์สี่
ทำอาชีพเป็นเชฟ โอ้
ศูนย์
เราจะโทรไปที่บ้าน
สี่เผื่อเผื่อมีคน
เพื่อมีคนรับโทรศัพท์
อยู่ ถ้าไม่รับแสดงว่าคนนี้
ใช่ เราโทรไปที่บ้านของเจนเบคอนนะครับ ฮัลโหล เจนเบคอนพูดอยู่ อ้าว มีคนรับอ่ะ อ้าว
พ่อรู้ไหม
ทำไงดี
ว่าคนนี้เป็นอะไรของ
อ้าว ทำไมมีเจนเบคอนสองคน
เจนเบคอน
อ๋อ มีเจนเบคอนกับจอห์น
เป็นเป็นแฟนกัน
อ๋อ เขาเขาเป็นสามีภรรยากัน
เนี่ย เบคอน
นามสกุลเดียวกันเลยเบคอน เอาไงดีบิง ให้เข้าไหม อ๋อ ให้ผ่านได้ใช่ไหม แสดงว่าคนนี้เป็นคนดี
นี
ค่นต่อไป เฮ้ย เราต้องมี checklist เราต้องเช็คอาชีพ อุ้ย กดผ่านเลยเหรอ แล้วเราก็ต้องเช็คอะไรอีก เช็คใบคำขอ เอาละครับ เช็คอะไรอีก กดผ่านเลยครับ เอาไงดี
เขาไม่ให้บัตรมาเราจะดูยังไงอ่ะ
คนนี้เขาไม่มีบัตรประชาชนมา อุ้ย เขาชื่อ อุ้ย ชื่อแปลกมาก เขาชื่อแบด แบดแปลว่าเลว คนนี้ชื่อเลว คนนี้ตัวร้ายแน่เลยอ่ะ ให้เข้าไหม
ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
อ๋อ เราจะโทรเหรอ
เขามีเพื่อนด้วย
อ๋อ เขามีเพื่อนอยู่ในห้อง
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
เอาละครับ เราจะโทรไปที่เบอร์นี้แล้วครับ
หนูเคยเห็นพี่ไบร์ทอ่ะมีคนหนึ่งเขาไม่รับ
เหรอ
ใช่
อ๋อ เขาบอกว่าคนชื่อเบสแบ็กไม่อยู่บ้าน เอาไงดีให้เข้าไหม
เอาไม่ใช่ น่าจะเพื่อนเขานะ
ใช่ น่าจะเพื่อนเขารับ ให้เข้าไหม ให้เข้าไป
ลองก่อน เพราะเขาดูปกติดี
ใช่ คนต่อไป
นี่
ฮัลโหล สวัสดีครับ ฉันชื่อ ROBLOX อุ้ย เขาชื่อ ROBLOX
พ่อดีทีแคทแมวพ่ออยากรู้ไหมอย่างนี้มันเป็นแมว
ใช่เป็นแมว
อ่ะอันนี้เป็นแมว
อ้าวทำไมอ้าวเออ มีแมวเยอะจัง
หนูรู้แหละหนู
ตรงนี้ก็มีแมว
หนูเห็นว่าถ้ากดอันเนี้ยและ พ่อไม
อ้าวก็หนูบอกกดอ๋อไม่ต้องกดเหรอ
่ ยังเดี๋ยวรอก่อน
อ๋อโอเค
แล้วหนูก็ตายหรอก
หรอถ้ากดนั้นจะตายเหรอ
ลองไหมล่ะ
อ่ะลองสิจะเกิดอะไรขึ้น
ดูนะ
ไหนไม่เห็นเป็นอะไรเลย
อืม
โหตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินแล้ว
แปะแปะ ลองโทรนี่พ่อดูนะ
โทรไปหาตำรวจเหรอ
ดูนะ
ไหนไหนไหน จะเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล ฮัลโหล
ดูนะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ดูนี
อ้าวตำรวจ่แมวมา อ๋อตำรวจแมวมาจับตัวร้าย นี่ไงโดนจับแล้วโหเราลองดูสิเป็นยังไง เราลองปล่อยผิดคนกันไหม ปล่อยให้เข้าไปให้หมดทุกคนเลยบิ๊ก ปล่อยให้เข้าไปเลย โอเคดูซิมือแมวเป็นยังไงตอนนี้เราให้ทุกคนเข้าไปในบ้านบิงบายได้หมดเลย ไม่รู้ว่าใครจะเป็นซอมบี้หรือเปล่า อุ้ย คนนี้แน่เลย อุ้ยหรือว่ากลายเป็นคนนี้ หูไม่มีใครเป็นซอมบี้ครับ ทุกคนผ่านหมดอุ้ยคนนี้หรือเปล่า ผ่านหมดเลยอุ้ยมนุษย์หัวเขียวก็มา บิง
เบคอน
สบายเลยไม่มีใครไม่มีใครพลาดเลยอันนี้ชื่อนูบนูบนูบเบคอน
เบคอน คนเดิมอ่ะ
ใช่คนนี้ชื่อแบทแบทเบคมาอีกแล้ว
เนี่ยคนเดิมอ่ะ
ใช่ สบายเลยบิงเราสบายเลย <gasps> หัวปลาหมึก หัวปลาหมึกก็มามีคนมางานปาร์ตี้กันเยอะเลยแต่ไม่มีใครเป็นตัวร้าย เพราะว่าคนที่มางานปาร์ตี้บิงไบเป็นคนดีอุ้ยดูฟันเขาสิจริงเหรอ
เนี่ย คนคนนี้นี่แหละ เนี่ย คนนี้นี่แหละ
เฮ้ยแล้วเราจะให้เข้าเหรอ
ต้องเข้าไปให้
เอาเร็ว
เรามาดูกัน
เอาเร็วมือแมวมือแมวจะออกมาเต็มเลยนั่นไงว้า
นี่น่ารักไหม
มือแมวน่ารักไม่เห็นน่ากลัวเลยด็อกเตอร์คนนี้เขาชื่อด็อกเตอร์ ดับเบิล อัปตัน ด็อกเตอร์คนนี้มาเที่ยวงานวันเกิดปาร์ตี้บิงไบค์เหรอ อุ้ยถ้าคนนี้เข้าพ่อให้เข้าคนนี้เพื่อนพ่อแบงค์เอง โอเค
ลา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 
คนต่อไปเป็นเพื่อนใคร
ลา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 
อ๋อนี่ของจริงครับของจริงจะน่ากลัวนะเอ้า
พ่อ
อุ้ยดูหัวเขาสิ
ไม่ใช่เพื่อนพ่อแล้ว มาดูกัน
มาดูประวัติกันดีกว่า เขาอยู่ห้องไหนเนี่ยไม่หนูต้องดูบัตรประชาชนเขาเออแล้วก็ดูใบคำขอเขาด้วย
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่อันนี้ มันคืออันนี้
ใช่คนนี้เพื่อนพ่อหรือเปล่าพ่อจำไม่ได้แต่ทำไมหัวเขาเป็นแบบนี้มีคนรับหรือเปล่า
ต้องมี
นี่คือเกมของจริงแล้วนะครับบิงฮัลโหลด็อกเตอร์อัปตันพูดอยู่ เขาบอกว่าตัวเขาพูดอยู่แสดงว่าคนนี้ตัวปลอม เนี่ยเขาบอกวันนี้ฉันไม่ได้ไปไหนฉันอยู่บ้าน เรียกตำรวจมา
อ่ะอันนั้นอ่ะเป็นวันเกิดอันนี้เป็นหอพัก
เรียกตำรวจมา ตำรวจจะมามาแล้ว นี่ดูตำรวจของจริงครับเป็นแบบนี้ไม่ใช่แมว
ใช่
เกมเมื่อกี้เป็นแมว
<laughs> ป่านี่ มีตัวตลกมาก่อน
ใช่ จับไปแล้วบิงเก่งมากน้องบิงจับผู้ร้ายไปแล้วหนึ่งคน คนต่อไปมาเลยครับคนนี้ให้เข้าคนนี้เป็นเป็นเพื่อนแม่กิฟ
ไม่เป็นเพื่อนหน
อ๋อเป็นเพื่อนหนูเหรออ่ะให้เข้าไปเลย
ู
โอเค
กับ
คนต่อไปมาเลยครับคนต่อไปมาเลยครับ อุ้ยคนนี้คุณปู่
คนคนนี้เป็นแฟนกับคนนี้พ่อ
ไหน เขามีแฟนด้วยเหรอ
ใช่ นี่
อ๋อคนนี้กับคนนี้เขาเป็นแฟนกันเขาอยู่ห้องเดียวกัน
ใช่ ใช่
เขามีจมูกใหญ่ เขามีหน้ายาว
หน้าที่กลม
ใช่แล้วเขาก็มีแว่นตาข้างเดียวด้วย โอ้เขาเป็น lawyer
จมูกเขาดูไม่ปกติ
จมูกเขาดูเป็นสีแดงนะ เขาจะเป็นตัวจริงไหม
เข้าไปเถอะ
ให้ให้เข้าเลยเหรอ
เข้าเลยไม่ต้องโทรหา
ถ้าบิงให้เข้าผิดคนอ่ะบิงเจอมือปีศาจเลยนะ อุ้ยดูคนนี้สิหนวดยาวมากๆแต่เดี๋ยวพ่อดูก่อนนะว่าทำอาชีพอะไร อ๋อคนนี้เขารับจ้างวาดรูประบายสีด้วยแต่ว่าดูหน้าเขาไม่น่าใช่เด็กนักเรียนนะเขาแก่แบบเนี้ยพ่อแบงค์คิดว่าเขาเป็นตัวร้ายถ้าอย่างนั้นเราต้องเรียกตำรวจกดเรียกตำรวจเลยครับนี่เรียกตำรวจกดตรงนี้ นี่แล้วเราก็โทรไปที่เบอร์สามสามหนึ่งสอง เขาเป็นหน่วยดีดีสาม สามหนึ่ง สอง
พ่อแต่ว่าไม่ใช่นะ
ฮะ
จริงๆ
ไม่ใช่อะไร
พ่อผิด
ไม่ใช่ผู้ร้ายเหรอ เฮ้ยหนูรู้ได้ไง เขาอาจจะเป็นผู้ร้ายก็ได้
ไม่ใช
นี่ไงตำรวจมาแล้ว
่
ถ้าเป็นผู้ร้ายตำรวจเขาจะมาจริงๆ
ไม่ใช่ ไม่
อ้าวไม่งั้นตำรวจจะจับได้ไงนี่เห็นไหมอ่ะต่อไปให้บิงเป็นคนให้บิงเป็นคนจัดการบิงดูซิบิงจะทำถูกหรือเปล่า มาแล้วคนนี้มีหนอนที่หน้าด้วย เอาละครับอุ้ยบิงเรียกเรียกตำรวจเลยเหรอ หนูยังไม่ได้สืบเลย หนูไม่ต้องสืบเลยหนูเห็นหน้าหนูก็รู้เลยเหรอ อ๋อ คนนี้น้องบิงคิดว่าเป็นโจรเนี่ย
ถ้าแน่ใจอ่ะถ้าไม่แน่ใจอ่ะหนูจะลองดู
ถ้า อ๋ออันนี้บิงแน่ใจเลย
เดี๋ยวแป๊บ แป๊บโอ้ยหนอ
โอ้ยตำรวจจับไปแล้วต่อไปตาพ่อ
เกิดนี่
เดี๋ยวพ่อจะเลือกคนต่อไปเองครับน้องบิงจะให้ผ่านหรือเปล่าคนนี้ปากเขาใหญ่มากสวัสดีตอนบ่ายค่ะฉันขอเข้าไปในงานปาร์ตี้หน่อยได้ไหมคะ
มาดู
น้องบิงจะทำยังไงครับ น้องบิงกดตรงนี้เป็นเช็ค แล้วน้องบิงก็จะกดอันไหนต่อครับน้องบิงจะกดอะไรอ๋อน้องบิงดูบัตรประชาชนเขาชื่อไมไมสโตนทำไงดี
ยังไม่หมดอายุ
อ๋อเราดูเลขบัตรประชาชนตรงนี้ยังไม่หมดอายุครับใช่ตอนนี้เป็นปีหนึ่งเก้าห้าห้า
นี่
ส่วนบัตรหมดอายุหนึ่งเก้าเจ็ดแปด
ชื่อว่า
ชื่อว่า Milestone
ไมสโตน
อ๋อแล้วน้องบิงก็ดูรายชื่อว่ามี่ไหม
นี มี
มีนี่ไงคนนี้ถ้างั้นก็ผ่านแล้วสิ
ค่ะ
ผ่านผ่านเลย
เพราะว่าแม่กิ๊บบอกว่าคนนี้เป็นเพื่อนแม่
อ๋อเป็นเพื่อนแม่
เขาเป็นคุณครู
โอเคต่อไปตาพ่อแบงค์พ่อแบงค์จะเช็คซิว่าผ่านไหมคนต่อไปคนต่อไปโอ้โหฟันขาวมากสวัสดีตอนบ่ายผมชื่อ ไอแซค ให้ให้ผ่านไหมไอแซค
ไอ
นี่ไงเขาอยู่ห้องนี้
เขาเขาอยู่ห้องเขาอยู่คนเดียว
เขาอยู่ห้องคนเดียวงั้นเราลองโทรไปที่ห้องไหม
คนคนนี้เขาก็อยู่ห้องคนเดียว
งั้นเราลองโทรไปที่ห้องไหม
ไม่ต้องเถอะเขาผ่านได้
อ๋อให้เขาผ่านเลยเก่งมาก
เพราะเพราะอันเนี้ย บางคนอ่ะก็เขาก็ผ่านได้ไม่มีในเนี้ย
ใช่ อ่ะอันนี้ อันนี้ตาพ่อ
อืม
เขาชื่อลูอิสผ่านได้คนเนี้ย
พ่อไม่เช็คเลยก่อนเลย
ไม่ต้องเช็คเพราะจำหน้าเขาได้ อุ้ยคนนี้หน้าแปลกๆอ่ะตาเขาเป็นแบบนี้อ่ะ อุ้ยฉันขอรายละเอียดหน่อยบัตรประชาชนมาดูหน่อยสิไหนๆจะเข้าไปในงานแล้วก็ขอบัตรประชาชนหน่อย อุ้ยเขาว่าเขาไม่มี bye bye ไม่มีก็ไม่ต้องไปอุ้ยเขาเขาไปง่ายเนาะ
อ่ะ ก็ผ่านได้
ก็ผ่านได้ คนนี้คนนี้เป็น
แต่พ่อ
เป็นเพื่อนพ่อเองผ่านได้
พ่อไม่ล็อกประตูเดี๋ยวคนเขาผ่าน
เอาอย่างนี้ดีกว่าบิงเราเปิดให้เข้าให้หมดเลย ดีไหม เฮ้ย คนนี้ไม่มีหน้า
เขาสิ
ไหนลองให้ผ่านสิ
พ่อหนูไม่ชอบ
ไม่เพราะอยากรู้ว่าถ้าเราเอาซอมบี้เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นบิงบิงบิงเอ้าบิงเราทำไมมันถูกอ่ะ เอ้ยบิง
อ๋อมันโทรไม่ได้
มันถูกเมื่อกี้คนไม่มีหน้าแต่พอให้เข้าไปมันก็ถูก
เนี่ย มัน
เอ้าบิงกดอันนั้นผิดแล้วบิงพลาดแล้ว ถ้ากดอันนั้นน่ะเกมมันจะค้าง
หนูจะลองดู
เหรอโอเคลองดูครับน้องบิงลองกดดูว่าหายค้างไหม บิงกดโทรด้วยสิ โทรยัง อ๋อโทรแล้ว มาแล้วตำรวจมาจับตัวแล้ว
เขาจะผ่านไหม
ตำรวจบอกว่าเยี่ยมมากที่คุณช่วยงานฉันฉันไปทำงานต่อแล้วนะ โอเคคนต่อไป คนต่อไปตาพ่อแบงค์เอง อุ้ยทำไมคนนี้เขามีสามตา
คนนี้ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่แน่นอนแต่พ่อแบงค์อยากให้ผ่านอ่ะพ่อแบงค์อยากรู้ว่าถ้าซอมบี้เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นยังไงมันจะมีมือมาใช่ไหมทุกคนเรามาดูกันว่าจะมีมือมาไหม
แต่ว่ามันไม่มีหรอก
อ้า
เห็นไหมบอกแล้วมันไม่มี
ไม่มีทำไงอ่ะทำไงถึงจะมีมือมา ต้องให้ผ่านไปให้หมดเลยกดตัวนี้ค้างไว้เลย โอเค
ไม่ต้องกดค้างค่ะ
โอเค มือจะมือจะมาไหมมาไหม
ไม่ไม่มา
ดูซิคนไหนเรามาลุ้นกันว่าคนไหนนี่คนนี้เป็น มือมันมาแบบนี้แหละวุบ
เนี่ยอันนี้มันจะน่ากลัวกว่า
โอเคเจอแล้วเราเจอตัวร้ายแล้วเกมนี้คือสนุกมากมีทั้งใน Roblox แล้วก็มีทั้งเกมของเขาเองเนาะงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนกดติดตามเรื่องใจให้ชอบวิ่งบ้านเดินนะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ช่องบิงบายด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย